ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
คืนจอแล้วขวัญ อุษามณี fitting แม่นาคพระโขนงประเดิมนางเอกอิสระ
ตูมตามโพสต์ขอบคุณแนทให้กำลังใจในการวิ่งพร้อมแคปชั่นหัวใจเปลี่ยนมุมมองก็เปลี่ยน
หญิง รฐาขอเมาส์อ๊อฟปองศักดิ์กับรักครั้งใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้าวันอังคารนะคะวันนี้เป็นหนุ่มน้อยมาแทนสาวน้อยปกติจะไม่ค่อยเจอ
ครับผม ใช่หนุ่ม ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอพี่หญิงด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้แทนช่วงนี้ด้วยนะครับผมหนุ่มน้อยนี่มันถึงว่าผมนะผมน้อย
<laughs> ไม่ถ้าเทียบกับลุงก็หนุ่มน้อยอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คือบังเอิญเทียบลุงเป็นมาตรฐานไง
โอเคโอเค
เริ่มต้นข่าวแรกดีกว่านะคะเห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะกับการ
ครับ
fitting ของคุณขวัญ อุษามณีมารับบทเป็นแม่นาคพระโขนง
ครับ
ถือว่าเป็นการประเดิมการเป็นนักแสดงอิสระเป็นเรื่องแรกเลยละค่ะ
อืม ครับ
ขวัญ อุษามณีพลิก character มารับบทแม่นาคในละครรีเมคในตำนานอย่างแม่นาคพระโขนงประกบกับพระเอกหนุ่มนิวชัยพลที่รับบทพี่มากเรียกว่าเป็นการคืนจออีกครั้งในฐานะนางเอกอิสระ ทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยค่ะหลังจากที่นางเอกสาวที่หลายคนคิดถึงขวัญ อุษามณีกระโดดมารับบทแม่นาคพร้อมเผยภาพ fitting ละครรีเมคในตำนานอย่างแม่นาคพระโขนงโดยมีเอมมี่อัมมันละวันนะคะนั่งเก้าอี้ผู้จัดค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการคืนจออีกครั้งของนางเอกสาวคนสวยในฐานะนักแสดงอิสระครับหลังจากหมดสัญญากับทางช่อง PPTV สำหรับแม่นาคพระโขนงเวอร์ชั่นปี 2021 นี้ครับได้พระเอกหนุ่มมากความสามารถอย่างที่บอกไปคุณนิวชัยพลนะครับมารับบทพี่มากถือว่าเป็นการโคจรเจอกันครั้งแรกของนิวและก็ขวัญนะครับเป็นละครรีเมคอีกเรื่องที่หลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยเลยครับ
พอเปลี่ยนลุคมันก็ดูได้อยู่นะตอนแรกก็คิดแบบแม่นาคแล้วเป็นขวัญจะดูลูกครึ่งไปหรือเปล่า
เป็นยังไงแต่ว่าแต่จริงๆแม่นาคพูดจริงคือมีหลายเวอร์ชั่นมาก
อะไรอย่างนั้น คือเหมือนเป็นแบบอย่างที่บอกไงละครรีเมคในตำนานทำกี่ครั้งก็ดังอ่ะ
ๆครับ จริงนะครับน่าดูมากๆนะครับผมมาที่หนึ่งเรื่องสำหรับคู่นี้เห็นเขามองว่าเป็นคู่จิ้นในจอนะสำหรับเรื่องรัก10ล้อรอ10โมงคู่ของคุณ
ค่ะ ค่ะ
แนทอนิพรและก็ตูมตามยุทธนาแต่ว่า
แต่หลังๆมาเหมือนจะไม่ในจอแล้วป้า
เหมือนหลายๆคนบอกว่าไม่ในจอเพราะว่าเวลามีออกงานอีเวนต์มีการมอบช่อดอกไม้ให้กันและมีการเรียกใช้คำสรรพนามแทนว่าแบบไอ้หมาเหมือนแบบสนิทกันมากเลยอ่ะเดี๋ยวติดตามข่าวนี้กัน
อืม โอ้ย ลองคนไม่สนิทมาเรียกเราสิ
<laughs> เป็นไงบ้าง <laughs> ดูข่าวนี้กันฮะ
<laughs>
มันยังไงกันนะฮะสำหรับตูมตามยุทธนาครับกับแนทอนิพรนะฮะจากคู่จิ้นในละครกลายเป็นคู่จิ้นนอกจออีกคู่หรือเปล่าครับหลายคนก็คงยังลุ้นกันอยู่เมื่อเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพตามแนทมาให้กำลังใจในงานอีเวนต์งานหนึ่งครับเรียกว่าและก็ได้เรียกกันแบบสนิทสนมด้วยว่าไอ้หมานะฮะซ้อมวิ่งด้วยกันอวดความฟิตด้วยกันบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยกองเชียร์ลุ้นอยู่หลายคนเลยนะครับอวดความหวานและความฟิตด้วยกันมาตลอดเลยสำหรับคู่นี้อย่างที่บอกไปก็ซ้อมวิ่งออกกำลังกายด้วยกันจนแฟนๆเนี่ยฟินนอกจอและก็ฟินกันในจอครับเพราะว่าเคยเล่นละครด้วยกันอย่างเรื่องรัก10ล้อรอ10โมงมาแล้วครับ
อีกเรื่องที่จะได้เล่นด้วยกันนะคะก็คือโนราสะออนค่ะโดยล่าสุดตูมตามไปออกงานแล้วก็มีช่อดอกไม้ให้กำลังใจจากแนทด้วยเจ้าตัวก็โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณนะไอ้หมาอยู่กับพี่วิ่งกับพี่พาทำอะไรเหนื่อยทำหมดเองเป็นแรงบันดาลใจหลักๆที่พี่ได้ลุยแบบบ้าบอขนาดนี้นี่ละมั้งที่เขาบอกใจเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโลกนี้ก็เปลี่ยนไปหัวใจแข็งแรงขึ้นเยอะตั้งแต่วิ่งวันละ5 โลอัพขอบคุณพี่ต้าครับสนุกมากๆเลยไม่ได้เดินนานมากตื่นเต้นมากแต่สนุกจริงๆกองเชียร์ก็แอบลุ้นกันต่อค่ะว่าเนี่ยรักจริงหรือพี่น้องจ้า
แต่ว่าชอบมีการแบบเรียกกันว่าข้าเองมันก็ดูน่ารักดีนะ
อะไรอย่างก็ดูเอ็นดูไอ้หมงไอ้หมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่หุ่นตูมตามแซ่บเวอร์
ครับ แซ่บมาก
แซ่บมาก
ต้องออกกำลังกาย
เนาะ
เราต้องกลับไปมีหุ่นดีบ้างให้ได้
หันมามองตัวเองใช่ไหมเป็นเหมือนกันเลยช่วงนี้ <laughs> พอเอาจริงๆนะคนที่เลิกออกกำลังกายตั้งแต่โควิดมาเป็นปีแล้วนี่มีเยอะมากเลยนะคือเหมือนมันหยุดปุ๊บมันขี้เกียจไง
ครับ อืม บางคนบอกว่าเลิกเฉพาะช่วงที่โควิดเข้ามาโควิดเข้ามาหาผมมาแสดงว่ามา
อ๋อฮะ
4-5 ปีแล้วเพราะว่าเลิกออกมานานมากแล้ว
อันนั้นไม่เกี่ยวละอันนั้นไม่ใช่แล้วล่ะ
อ๋อครับผม
มากันที่ไม้ภัทรเดชกันดีกว่านะคะถึงกับต้องกายภาพเลยล่ะค่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเดี๋ยวรอดูกันค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าแฟนๆส่งกำลังใจด่วนให้เลยนะคะไม้ภัทรเดชพระเอกช่อง7ที่กำลังมีละครคู่แค้นแสนรักที่ปวดขาแล้วก็สะโพกจนไม่ได้นอนมา4วันเจ้าตัวต้องกายภาพแล้วก็หาหมอเรียกว่าใครมีหมอดีเจ้าตัวบอกให้แนะนำได้เลยเพราะอาการปวดก็ยังไม่หายค่ะทำเอาพระเอกเจ็บมากแล้วก็แน่นอนว่าเจ้าตัวก็กังวลไม่น้อยเพราะว่าอาการปวดขาและสะโพกมันอาจจะมาจากการเล่นบทบูที่สะสมมานานโพสต์คลิปที่ตัวเองต้องกายภาพเพราะปวดจนนอนไม่ได้มาหลายวัน
โดยเจ้าตัวครับได้โพสต์แคปชั่นว่าหายจาก IG ไปหลายวันอยู่กับการหาหมอและกายภาพปวดขาสะโพกแล้วก็หลังล่างมากๆเลยนอนไม่ได้มา4วันแล้วพยายามทั้งหาหมอกินยา ทั้งกายภาพทั้งฝังเข็ม แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไร อาจจะเป็นเพราะสะสมจากการฝึกและก็เล่นบู๊เยอะ ตอนนี้คือทรมานนอนไม่ได้ ใครมีที่รักษาเกี่ยวกับเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อแนะนำได้นะครับ ยังไงก็ฝากละครคืนนี้ เป็นกำลังใจให้คุณสงกรานต์ด้วยนะครับ ภายหลังนะคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีหลายคนเนี่ยแนะนำคุณหมอให้คุณไมค์ครับเพื่ออาการรักษาการปวดเรื้อรังในครั้งนี้เนี่ยท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆก็เรียกว่าคับคั่งเลยครับ
เวลาปวดมันทรมานจริงๆนะแล้วจนนอนไม่หลับเนี่ยอาการแบบ
ทุกวันเคยปวดไหมช่วงนี้
เคยเป็นอยู่เวลาปวดหลังอะไรเงี้ยเหมือนช่างแต่งหน้าเราไงพี่อุ๋ยไงเห็นป่ะอ๋อคือเรื่องแบบนี้มันต้องทำกายภาพแบบอย่างยาวนานไม่ใช่ทำแล้วหายเลยอ่ะ
อ๋อ คือจริงๆมันต้องทำต่อเนื่องเรียกว่าทำต่อเนื่องนะถึงจะหายเป็นกำลังใจให้นะครับผมมาที่อีกหนึ่งข่าวสำหรับนี่ดีกว่าทางฝั่งของต่างประเทศกันบ้างสำหรับยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อช่อง
อ่ะถูกอือหือ
Channel ว่า Mr. Beast เนี่ยเขาก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับความสนุกความเฮฮาความบ้าบอบ้าบิ่นต่างๆ
อืม อันนั้นเป็นหลักจนดัง
อันนี้เป็นหลักพอดังปุ๊บมีคน
อืม
subscribe เยอะปุ๊บก็มีการแตกย่อย
ค่ะ
Channel ออกมา Channel หนึ่งที่จะชื่อว่า Beast Philanthropy เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวดูกันหน่อยครับ จิมมี่ โดนัลสันนะครับหรือว่า Mr. Beast ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีแฟนๆติดตามรวมถึงผู้ subscribe นะฮะบนทุก Channel ของ YouTube ของเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่า 88 ล้านคนครับได้เปิดตัว Channel YouTube ช่องใหม่ของตัวเองขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า Channel คือ Beast Philanthropy ครับโดยในการแถลงการนะที่ประกาศออกมา Mr. Beast ครับมีความตั้งใจที่จะก่อตั้ง Channel นี้ขึ้นมาเพื่อเป็น partner ร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆในการช่วยเหลือคนยากไร้คนไร้บ้านไปจนถึงสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งด้วยการสร้างบ้านและที่พักพิงให้กับคนไร้บ้านรวมถึงสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งนั่นเองครับรวมถึงการจัดหาอาหารให้กับผู้ยากไร้ในหลายรัฐทั่วอเมริกาด้วยครับ
โดย Mr. Beast มีความตั้งใจที่จะใช้ Beast Philanthropy นะคะเป็นสื่อกลางในการขอให้แฟนๆยื่นมือบริจาคเงินบริจาคเสื้อผ้าและบริจาคอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และคนไร้บ้านที่มีชีวิตที่ยากลำบากมากขึ้นในสถานการณ์โควิด -19 ในอเมริกาโดย Channel Beast Philanthropy นะคะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วตั้งแต่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆในการช่วยเหลือผู้ยากไร้คนไร้บ้านและสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างดี ดีมากเลยอะแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าใช้สื่อในมือให้มีประโยชน์ต่อสังคม
ใช่ ถูกต้องนะแล้วก็คือแฟนคลับเขาก็เยอะอยู่แล้วนะช่วยกันอาจจะไม่ต้องช่วยทุกคนนะแต่แค่ส่วนหนึ่งอะได้ช่วยเหลือมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ใช่ ผมเข้าไปดูใน
เนาะ
channel เขานะครับใครที่ subscribe เขาเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็น charity ด้วยคือแบ่งเศษเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปเพื่อสังคมด้วยนะครับ
อือหือ ดีมากมาดูคอนเสิร์ตดีกว่านะคะตอนนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่จัดในรูปแบบปกติเป็นครั้งแรกของบาร์เซโลนาในประเทศสเปนนั่นเองค่ะ ภาพของการแสดงคอนเสิร์ตโดยที่มีจำนวนผู้ชมเต็มความจุของสถานที่จัดคอนเสิร์ตคือเป็นภาพที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นกันมานานแล้วแต่ล่าสุดค่ะแฟนเพลงจำนวน 5,000 คนของวงร็อกประเทศสเปนอย่าง Love and Lesbian ก็ได้พร้อมใจกันไปชมคอนเสิร์ตของวงที่พาเลาซานยอร์ดีนะคะซึ่งเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตชื่อดังในเมืองบาร์เซโลนาในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยการชมคอนเสิร์ตไม่ได้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมแต่อย่างใดเพราะผู้ชมคอนเสิร์ตทุกคนผ่านการตรวจหาโควิด -19 ครบหมดแล้ว ซึ่งก็ผ่านการตรวจทั้งหมดนะคะทำให้คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแรกของปีที่มีการจัดขึ้นแบบปกติในสเปนแต่ผู้ชมก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพในระหว่างการชมคอนเสิร์ตเพื่อกันเอาไว้ดีกว่าแก้ด้วยค่ะ
แฟนๆนะต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าพวกเขาเนี่ยรอเวลานี้มานานแล้วเพราะว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ตในสถานที่จริงมาตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วซึ่งการได้กลับมาดูคอนเสิร์ตแบบปกติอีกครั้งหนึ่งถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและก็คุ้มค่าสมกับการรอคอยมากๆครับส่วนหน้ากากอนามัยที่ผู้ชมสวมเนี่ยในคอนเสิร์ตเป็นก็คือหน้ากากอนามัยมาตรฐานสูงที่ผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเตรียมเอาไว้ให้กับผู้ชมคอนเสิร์ตทุกๆคนมาโดยเฉพาะเลยครับส่วนซันทีเบลมัสนะครับนักร้องนำของวงครับก็ได้บอกกับแฟนเพลงว่าเป็นเวลานานถึง1ปีครึ่งแล้วที่ทางวงเนี่ยไม่ได้เล่นดนตรีบนเวทีคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนเพลงเป็นจำนวนมากขนาดนี้โดยสมาชิกวงบางคนเนี่ยดีใจมากถึงขั้นไม่สามารถเก็บน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มเอาไว้ได้เลยทีเดียวครับ
คือเพื่อนไปเยอรมันเนี่ยบอกว่าการจะใส่หน้ากากไปในที่สาธารณะอาจต้องเป็นหน้ากากที่มีคุณภาพด้วยนะ
อืม
จะใช้รถสาธารณะรถไฟใต้ดินอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดเดินปกติเดินคนเดียวเนี่ยอาจจะโอเคใช้อะไรก็ได้เขาค่อนข้างเข้มงวดเลยแหละเรื่องนี้
ครับ อืม โอ้ แต่ที่ประเทศไทยเราก็ใส่หลายๆอย่างแต่ก็เรียกว่าโควิดก็คือผมว่าดูแล้วลดน้อยลงเยอะมากนะตอนนี้
เราก็ยังใช่เราก็ยังคุมกันได้อยู่เนาะ
อืมนะครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะหญิงรฐาขอแอบเมาเพื่อนซีอย่างอ๊อฟปองศักดิ์หน่อยค่ะ
กลับไปดูกันต่อนะสำหรับที่พี่หญิงบอกเมื่อกี้แฟนหนุ่มของพี่ออฟปองศักดิ์
บอกแล้วแฮชแท็กคนคลั่งรัก
เห็นว่าคบกันมาประมาณ2เดือนกว่าเป็นหนุ่มฝรั่งเข้มน่ารักติดตามข่าวนี้กันหน่อยครับ
<laughs> ค่ะ
เรียกได้ว่ากำลังอบอวลครับไปด้วยความรักหลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มสายฝอออฟปองศักดิ์ครับก็ทำเอาเพื่อนๆเนี่ยแตกตื่นเข้ามาแซวรวมถึงเพื่อนสนิทอย่างหญิงรฐานะครับก็แม้ว่าจะวุ่นๆกับการเตรียมงานแต่งกับแฟนหนุ่มอย่างคุณตุลก็ตามล่าสุดเจ้าตัวเผยว่ารู้ว่าเพื่อนมีแฟนเพราะว่าเห็นเล่นโทรศัพท์และก็นั่งยิ้มก็เลยถามว่าอะไรยังไงออฟก็เลยบอกว่าคุยกันมา2เดือนแล้วส่วนตัวเห็นเพื่อนมีแฟนเราก็แฮปปี้ส่วนเรื่องงานแต่งของตัวเองเนี่ยขออุบวันเอาไว้ก่อนครับด้านความคืบหน้าของงานก็ประมาณ 40-60% แล้วตอนนี้ และก็เตรียมตัวที่จะรวมตัวเพื่อนแก๊ง 2002 ราตรีในงานแต่งงานด้วย แต่ยังต้องรอลุ้นว่าสาวเจนนี่คุณแม่ลูกสามเนี่ยจะมาได้ไหมกับสถานการณ์แบบนี้แหละครับ
อัปเดตงานแต่งก็หาโรงแรมได้แล้ว ที่วอร์ดรอปค่ะ หมอดูให้บอกยังไม่รู้ เอาเป็นว่าเดือนหลังจากพฤษภาไปแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ดูเรื่องชุดเรื่องอะไรแล้ว แล้วก็เดือนพฤษภาเราจะมีพิธีไทยในวัด หมอดูทักค่ะ <laughs> ดวงพี่เนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นดวงที่เหมือนกับห้ามพูด แบบวันเป๊ะๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คือในเรื่องของการเตรียมงานหญิงไม่คิดว่าไม่ทัน เพราะว่าทุกอย่างเราก็ค่อนข้างไปได้เยอะแล้ว เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่เราต้องทำเองอย่างพวกรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเครียดนิดนึง
เรื่องพี่ออฟค่ะเป็นไงคะเปิดตัวไป
อะไรนะคะ เราแบบเราใช้รูปหน้าตอบคำถามนะคะ ขอเมาส์เลยนะ พุธที่แล้วทำรายการด้วยกัน นางก็แบบ คือไลน์ก็กิ๊กอยู่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็แบบแปลกใจคือเพื่อนเราไม่ใช่แบบอยู่ดีจะมาหวานเนาะนั่งยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะนางก็เปิดรูปให้ดู ว่าคุยมาได้2 เดือนประมาณนั้นแหละก็รู้สึกดีก็นะไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแกอะไรอย่างเงี้ยพฤหัสคนรูปคู่เลยจ้ะ งงมากหญิงเคยพูดมาก่อนหญิงเคยพูดมาเสมอว่าหญิงอยากให้ออฟมีแฟนคือหญิงอะชอบออฟที่สุดเวลาที่เขามีความรักไม่เคยถามแต่เราก็เคยรู้ว่าเขาก็เคยมีแบบเดทคุยกับฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแบบมาจบที่สายฝอยังไม่ได้เจอ
คนเรามีความรักนี่เราต้องสนับสนุน
ใช
ดูแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่แบบเห็นคนเล่นโทรศัพท์คิกคักคิกคักอะไรเงี้ย
่ จริงแล้วพอเราเห็นรูปคู่อะไรเงี้ยมันเอ็นดูมันสายตามันเปลี่ยนไปด้วยความสุขจริงๆอ่ะ
มีการแบบมีใกล้ชิดแต่ผมดูแล้วรู้สึกเขิน
เนอะเขินเนอะ
ใช่ใช่นะครับ
อีกคนหนึ่งที่เราจะต้องเขินตามไปด้วยนะคะนั่นก็คือข่าวดีของน้องปุยฝ้ายเมื่อวานนี้เห็นคุณบอยลงคลิปแล้วล่ะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเรียบร้อยนะคะ
อืม ครับ
ยำดีป่ะ บอกเผ็ดสุดๆ นี่ก็น้ำตาแตกเลย โอ๊ย อะไร อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงอย่างตามเทียนวิทย์กับปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ที่ฝ่ายชายเพิ่งจะจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปหมาดๆโดยหนุ่มบอยพิษณุที่เป็นพ่องานช่วยวางแผนการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ได้เผยกับทางทีมข่าวว่าตามมาปรึกษาตลอดว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงดีเจ้าตัวก็เลยหลอกปุยฝ้ายว่าจะมารีวิวร้านอาหารให้มาช่วยรีวิวหน่อยปุยฝ้ายก็มาและสุดท้ายก็ช่วยให้ตามเนี่ยเซอร์ไพรส์ขอปุยฝ้ายแต่งงานได้สำเร็จ
เราก็เป็นเหมือนคนที่แนะนำให้เขาทั้งสองคนได้รู้จักกันเนาะได้เรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาผ่านไปก็เกือบ2 ปีแล้วแล้ววันนี้เขาแบบขอกันแต่งงานโทรมาปรึกษาพี่ว่าแบบพี่เอาไงดีอะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็จะเซอร์ไพรส์ยังไงดีพี่ก็เลยแบบออกไอเดียช่วยกันคิดอะไรเงี้ยช่วยกับอแมนด้าคิดว่าจะยังไงดีแกล้งบอกเขาบอกว่าเอ้ยพี่มีที่นึงต้องไปรีวิวไปถ่ายรายการแบดบอยของพี่นางก็โอเคก็เลยเข้าแผนทั้งหมดก็คือแผนก็เหมือนประมาณว่าแบบคุยกันแล้วก็ตามเขาก็ไปนัดเพื่อนๆนัดคุณแม่มานัดคุณแม่ฝ้ายมานัดเพื่อนมาประมาณสัก10 คน10 กว่าคนอะไรเงี้ยส่วนผมเองก็จัดการเรื่องสถานที่โต๊ะนั่งดิวร้านอาหารให้นู่นนี่นั่นแล้วก็ทุกคนก็ไปแอบอยู่ในห้องแล้วก็ตัวผมเองก็เหมือนแบบนั่งชิลนั่งคุยกันไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ถ่ายรายการของเราไปด้วยว่าเหมือนแบบจะอำเขาว่าแบบบอกว่าเฮ้ยฝ้ายช่วยเขารีวิวร้านอาหารหน่อยนี่ก็รีวิวร้านอาหารใหญ่เลยแล้วสุดท้ายก็ตามก็เลยขอแต่งงานฝากแล้วกันว่า ผมมีคลิปเต็มๆของ งานเซอร์ไพรส์ของฝ้ายวันจันทร์ที่5 2 ทุ่มนะครับก็ฝากติดตามแบรดบอยด้วยแล้วกันนะครับว่าเรา ว่าวิธีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของคู่น้องตามกับฝ้ายจะเป็นยังไง
ขอบพระคุณมากนะครับพี่บอยครับ
Thank you น้องครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เห็นขอแต่งงานแบบนี้ครับไปดูโปรไฟล์ของคุณตามกันหน่อยดีกว่าว่าที่เจ้าบ่าวของสาวปุยฝ้ายว่าเป็นใครนะฮะสำหรับคุณตามครับก็มีชื่อจริงว่าเทียนวิทย์ศักดาพรนะฮะซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทธุรกิจก่อสร้างอย่างบริษัทศักดาพรอินดัสทรีจำกัดครับหนุ่มตามก็เป็นหนุ่มที่เพื่อนสนิทอย่างบอย พิษณุเนี่ยเป็นคนติดต่อให้สาวฝ้ายได้รู้จักท่านนี้ครับคุณตามก็ยังเป็นแฝดน้องของคุณต้นเติมศักดิ์สามีของอีฟพุทธิดานะครับและก็ยังเคยเป็นประเด็นดราม่ามาแล้วด้วยเพราะว่าคนเข้าใจผิดว่าสาวปุยฝ้ายไปไหนมาไหนกับสามีของอีฟพุทธิดาจนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาเคลียร์เลยครับ
เอ็นดูค่ะขำมากเพราะว่าตัวเองแบบว่ารีวิวโอ้ยยำแซ่บมากดีมากหันหน้ากลับไปอีกทีหนึ่งอ้าว
ช็อกเห็นหลิงมองอย่างเสียอาการเลยทีเดียว
<laughs> เสียอาการแล้วคือนางแบบกว่าจะตั้งสติเอามือให้ผู้ชายใส่แหวนได้คือนานมากอ่ะ
ครับผม
น่ารักเดี๋ยวรอดู
ยินดีด้วยนะครับผม
<laughs>
มาเรื่องที่เกิดดราม่าขึ้นดีกว่าสำหรับรัตนโกเซิร์ฟนี่ผมก็ชอบชื่อนะที่เขาคิดธีมขึ้นมาสำหรับพี่โจอี้
ค่ะ อืม
บอยเห็นว่างานนี้มีการเล่นเซิร์ฟเคยลองเล่นยังพี่หญิง
ไม่อะอะไรรุ่นนี้หายาก
จริงผมจะบอกเลยว่าใครที่คิดจะเล่นอยู่คือหนึ่งคือคุณต้อง
<laughs>
safe ดีๆนะ
ใส่ safety
เพราะผมลองมาแล้วแล้วผมมือซ้นไปรอบนึงแล้วคือผมก็จะไม่ทำอีกแล้วเพราะผมว่าไม่ไหวแล้ว
นั่นไง
<laughs> นะเอาไปดูงานนี้เห็นบอกว่าไม่มีใส่แมสไม่มีการป้องกันงานนี้ว่าไงบ้างครับ
<laughs>
พี่โจอี้บอยก็ออกมาขอโทษนะฮะสำหรับกิจกรรมรัตนโกเซิร์ฟครับที่ทางแรปเปอร์ชื่อดังอย่างโจอี้บอยได้จัดขึ้นมาครับภายใต้คอนเซปต์ใส่ชุดไทยไถสเก็ตที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีใจรักกิจกรรมเซิร์ฟสเก็ตครับมาร่วมไถบอร์ดไปตามเส้นทางนี่แบบนี้นะฮะรอบเกาะรัตนโกสินทร์ระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรครับซึ่งมีคนเข้าร่วมกว่า 300 คนเลยทีเดียวซึ่งโจอี้บอยครับหนึ่งในผู้จัดงานเผยว่าตั้งใจจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเล่นสเก็ตได้มีโอกาสใส่ชุดไทยและก็ชมเมืองไปด้วย
เป็นงานเซิร์ฟสเก็ต สเก็ตคือจริงๆเราต้อนรับทุกๆสเก็ตที่มาเล่นในงานนี้อยู่แล้ว ก็ เราจะเล่นสเก็ตไปในถนนรอบๆกรุงรัตนโกสินทร์แบบว่าท่องเที่ยวกันครับ เป็นความเขาเรียกว่า ได้เปรียบสำหรับทุกคนที่จะมีโอกาสใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายกับฉากหลังบนเมืองเก่าของเราอย่างสวยงามในวันนี้แน่นอน
ค่ะ ในพื้นที่รอบแค่ไหนยังไงกี่กิโลคะ
พื้นที่ประมาณ 4 กิโลนะครับ 4 กิโลเริ่มจากวัดสะเกต
ค่ะ
ภูเขาทองนะครับ ออกถนนหลานหลวง วิ่งตรงราชดำเนินเลี้ยวซ้ายที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ผ่านคลองหลอดวนกลับมาทางเสาชิงช้าแล้วกลับมาที่นี่ครับ
ระยะห่างในการต้องเล่นสเก็ตมันจะมีเฉี่ยวชนหรืออะไรยังเรากังวลเรื่องตรงนี้ไหม
ไม่ค่อยกังวลเพราะว่านักสเก็ตที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสเก็ตที่มีประสบการณ์
ค่ะ
คือเราก็ค่อนข้างจะคัดเลือกมาจากในเพจของเราที่ทุกคน มีประสบการณ์พอสมควรเล่นได้แล้ว จริงๆเราวันนี้เราขอให้เล่นช้าๆดื่มด่ำชื่นชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผมพอติดโควิดเนาะ สงกรานต์ไม่ได้จัดก็งั้นเราขออนุญาตลุยกันก่อนเลยกับชุดไทยเซิร์ฟสเก็ตในครั้งนี้รัตนโกเซิร์ฟ
แต่หลังจากที่เสร็จจากกิจกรรมนะก็เกิดกระแสดราม่าตามมาครับเนื่องจากกิจกรรมที่ถูกเผยแพร่ออกมาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าทำไมผู้เข้าร่วมงานไม่สวมหน้ากากอนามัยนะส่วนมากหลายๆคนนะครับล่าสุดพี่โจอี้บอยก็ได้ออกมาขอโทษในฐานะคนจัดงานนะฮะผ่าน
อืม ค่ะ อืม
Facebook ส่วนตัวระบุว่าในฐานะคนจัดงานรัตนโกเซิร์ฟกราบขออภัยที่ไม่ได้สามารถควบคุมกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และน้อมรับคำติทุกข้อนะฮะเพื่อนำไปปฏิบัติและก็กราบขออภัยคนที่มาร่วมงานทุกท่านถ้ากิจกรรมครั้งนี้ทำให้หลายคนไม่สบายใจเนี่ยผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็กราบขอโทษด้วยจริงๆครับ แต่เป็นกิจกรรมที่ผมมองว่าโอเคอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยแล้วก็ผสมผสาน
มันมี แต่บังเอิญมันมีประเด็นดราม่ามากกว่านั้นนะต้องไปตามอ่านในคอมเมนต์กันเองนะคะ
ใช่ อืม ครับ
อ่ะมาที่คุณหนิงปณิตากับดีเจมะตูมดีกว่าควงคู่กันไปปฏิบัติธรรมนะคะในช่วงที่แบบคุณมะตูมคงเรียกว่าดาวที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ
ครับ อืม
เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวหนิงปณิตาเผยภาพพาดีเจมะตูมไปปฏิบัติธรรมหลังจากเจอมรสุมชีวิตติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากการจัดปาร์ตี้วันเกิดล่าสุดทางเสถียรธรรมสถานได้เผยคลิปการปฏิบัติธรรมของดีเจมะตูมโดยเจ้าตัวเล่าว่าตอนที่ยังอยู่โรงพยาบาลหนิงปณิตาได้บอกให้ลองสวดมนต์ภาวนาบนเตียงพร้อมทำใจให้สงบซึ่งถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้สวดมนต์ภาวนาพยายามพูดกับตัวเองให้ผ่านจุดนั้นมาให้ได้หลังหายดีแล้วจะมาปฏิบัติธรรมกับแม่ชีสันสนี
โดยครั้งนี้ครับมะตูมก็ไม่ได้แจ้งใครแม้เพื่อนสนิทจนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรมหนิงปณิตาจึงชวนให้ตนขึ้นมาพูดคุยสนทนาธรรมกับท่านแม่ชีสันสนีเพื่อเป็นการบอกเล่าประสบการณ์การปฏิบัติธรรมและวิธีการทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นจากความทุกข์ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่โทษใครเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีปัญญาที่อยากจะขอโทษคือประชาชนซึ่งก็ขอโทษไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ได้ขอโทษเลยคือคุณแม่จนถึงวินาทีที่ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้เมื่อแม่ชีถามว่าอยากขอโทษใครไหมซึ่งมะตูมนะก็ได้ลงไปกราบแม่และกล่าวขอโทษที่ทำให้แม่มีความทุกข์ครับ
คือไม่ได้คิดว่า เขาตั้งใจหรือว่าอะไรคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เรา ก็อยู่ด้วยกันเราก็ไปด้วยกัน
เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ตุมขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยขอที่ไหนมาก่อนเพราะปกติเวลาตุมไปเข้าวัดทำบุญตุมจะขอให้ตุมรวย ขอให้ตุมมีเงินขอให้ตุมมีงานเยอะๆขอให้ตุมเป็นที่รักอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อวานตุมขอให้ตุมมีสติปัญญาเวลาเกิดปัญหาครับ ตุมขอแค่นี้เลยขอแค่มีสติ
ด้านหนิงปณิตาเผยว่าเคยชวนมะตูมและเพื่อนๆในแก๊งมาตลอดใครสนใจก็อยากให้มาร่วมเป็นดีเจจิตอาสาช่วงนี้มะตูมว่างๆเราก็เลยชวนมาพอถึงวันเขาก็โทรมาหาเราเองว่าจะไปตอนแรกเราชวนเขาไปเป็นแค่ดีเจจิตอาสาแต่มะตูมบอกว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดจะเป็นจิตอาสาเป็นกระบอกเสียงช่วยคนอื่นเขาก็เลยอยากไปปฏิบัติธรรมตรงนี้เพื่อให้จิตใจสงบแล้วก็รู้จริงเพื่อมาพูดต่อได้ และเขาเป็นคนไปหาซื้อของทุกอย่างที่จะใช้ในช่วงปฏิบัติธรรมไม่ได้ปรึกษาใครเลยค่ะ
โดยเขาเนี่ยไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเองทั้งหมดครับซึ่งมะตูมก็เข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันศุกร์ที่ 26 มีนาคม และก็เราได้ไปเจอกับเขาวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม คนในเสถียรธรรมสถานก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจมะตูม บางคนก็เข้ามาขอโทษที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยคอมเมนต์ด่าด้วยมะตูมเองก็ได้เห็นข้อความดังกล่าวหนิงก็แอบเห็นว่าเขาก็มีน้ำตาซึมเหมือนกันส่วนสภาพจิตใจของมะตูมตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเขามีสีหน้าที่ดูสดใสขึ้นดูมีรอยยิ้มมากขึ้นครับ
ก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยานะคะสำหรับแผลในใจอะเนาะ
อืม ครับผม การมีสติมีปัญญาก็ดีเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวจะต้องขอบ้างไปฝึกขอแบบนั้นบ้าง <laughs>
นะครับผม <laughs> ครับผมแต่ผมจะขอเรื่องรวยก่อนนะตอนนี้
ใช่ จริงตามกันมา
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> เอาสแกน QR code มากันได้เลยนะคะ
ครับ
รับข่าวสารบันเทิงทาง SMS นะคะทดลองใช้ฟรี 5 วันค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารของ True Insight HD ได้ทุกทางโซเชียลมีเดียหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น True ID Line Facebook Twitter TikTok YouTube นะฮะ แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ
ไปแล้ววันนี้หญิงและโบ๊ทรวมถึงทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ